คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหนูจ๋าพารวยนะคะ วันนี้หนูจ๋าจะพามาเล่นเกม Ninja Samurai นะคะ โดยที่หนูจ๋ามีทุนมา หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวเราจะเริ่มต้น bet ที่ สิบ บาทกันนะคะ เริ่มต้นน้อยๆก่อน แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีว่ามันแตกดีไหม ถ้ามันแตกดีเราก็ค่อย bet สูงๆเนาะ อ้าวเลิศอยู่นะ กดไม่กี่ครั้งก็มาแล้วล่ะ ไป ไปกันค่ะ มาดูกันว่าเกมนี้จะแตกดีไหม ยังไงท่านผู้ชมที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูจ๋าด้วยนะคะ เกมนี้หนูจ๋าเพิ่งลองเข้ามาเล่น อ่ะ ไป ไปเรื่อยๆ อืม อ่ะ อันนี้คืออะไร ซามูไรแดง เป็น วาย นะคะ มา โอเค อ่ะ มาลองเพิ่ม bet กันหน่อย เพราะว่าเวลาที่เราลองเปลี่ยน bet ไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็น bet มากหรือว่า bet น้อยนะคะ เราก็จะแบบ มันก็จะแตกนะ เออ หนูจ๋าก็จะใช้แบบ trick นี้ในการเล่น เวลาที่แบบ เออ เริ่มเล่นอย่างเงี้ย เราก็จะเริ่ม bet จากน้อยๆก่อน ดูว่ามันแตกดีไหม แล้วเราก็ค่อย bet สูง เออ เนี่ยเห็นไหม อุ้ย ก็ได้อยู่นะ มา เฮ้ย scatter นะคะ scatter มาไหม scatter นะคะ เข้ามาแล้ว มีสีฟ้ากับสีแดง มันมีซามูไรน้ำเงิน ไม่ใช่สีฟ้า กับน้ำเงินกับแดงนะคะ ไปเราไปดูกัน scatter ของเรา เป็นยังไง เก้า ครั้งนะ โอเค เอาถ้าทำเป็นซามูไรฟ้าก็จะเป็นตัวคูณ อ่า ยังไม่ได้นะคะ ถ้าท่านซามูไรแดง ถ้าเดาไม่ผิด Y อ่ะ โอเค อ่ะ อุ้ย มีซามูไรแดง แดงกับน้ำเงินผสมกันด้วย เลิศอ่ะ งั้นแสดงว่าได้ Y มา ถ้าได้ Y มาปุ๊บ เราได้ตัวคูณเข้า เท่าไหร่คูณสามไป อีเนี่ยคูณสามอุ้ย <laughs> big win ของหนูจ๋านะคะ ยังยังไม่ถึงสองนาทีได้มาแล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ไปกันต่อค่ะ ยังอยู่กับ free spin นะคะ อุ้ยแตกดีนะเนี่ย เพิ่งเล่นไปสองนาทีเอง มา ไป อาซามูไรฟ้ามา อืม ซามูไรฟ้าไม่ค่อยน้ำเงิน <laughs> จะฟ้าหรือน้ำเงินดีหนูจ๋าเอาสักสี <laughs> มา ได้อยู่ ไป ไปต่อค่ะ อืม นี่ มา อ๋อ ถ้า scatter มา มี scatter เข้ามาก็จะแบบได้เพิ่ม free spin อีกด้วยนะคะ เกมนี้เลิศมากค่ะ นินจาซามูไรนะ นินจากับซามูไร อ่ะไป สุดท้ายแล้ว อ่ะ มาดูกันค่ะ ว่าจะได้อะไร อ่า total win ของ free spin รอบแรกนะคะ หกร้อยหกสิบห้า บาทค่ะ เลิศอยู่นะ เพิ่งเล่นไปแค่สองนาทีเอง มา ไปกันต่อ เฮ้ย มาแล้ว ซามูไรแดง ซามูไรแดง <laughs> ไป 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 มา เฮ้ย มาเต็มหน้าเลยจ้ะ ไป นี่ ไปกันต่อ ถือว่าก็แตกดีอยู่นะ อ่ะ ลองเล่นกันไปเรื่อยๆดู เราจะลองเพิ่มเบ็ดกันดีไหม <laughs> แตกดีขนาดนี้ เออ ใจเย็นๆนะคะหนูจ๋า อย่าเพิ่งโลภค่ะ หนูจ๋าต้องพารวยนะคะ เฮ้ย นินจามา นินจามา คูณสาม มา อะไรมา ไป อืม อืม มา ตอนนี้หนูจ๋าเบ็ดที่ยี่สิบบาทนะคะ เฮ้ย scatter มาอีกแล้ว เข้าไป เข้าไว้ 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 ไม่เข้า มากำลังจะกินน้ำ scatter ก็มา <coughs> ไป เอ้ย เฮ้ย ซามูไรมาแล้ว ซามูไรมาแล้ว ไม่ได้อะไร ไปกันต่อ scatter มา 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 ไม่มา ไม่มา อืม ลุ้นตัวโก่งเลยค่ะท่านผู้ชม ไป ไปค่ะ ซามูไรแดงมาอีกแล้ว โอ้โห ถือ ถือว่าออกดีมาก อ่ะ มา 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 มาอีกไหม เนี่ย มันเลิศอย่างนี้แหละค่ะ เจ้าซามูไรแดง ของหนูจ๋า ไป ไปกันต่อ นี่ แตกรัวๆไปเลย เฮ้ย scatter เข้า <laughs> เข้า เข้า scatter เข้าแค่นินจานะคะ เก้า free spin ไป ไปดูว่านางจะให้อะไรเราบ้าง นี่ คูณสามไปเลย ไปต่อครับ มา เท่าไหร่ คูณห้า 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 ยี่คูณห้า สองร้อยเจ็ดสิบห้า มา นี่ อุ๊ย ทำไมแตกดีจังอ่ะเนี่ย พันแปดแล้วอ่ะ ไป ไป ไปกันต่อเหลืออีกสี่ free spin นะคะ คูณสาม คูณสาม ไม่มี ไป คูณห้ามาเลย มาเลย เต็มหน้าคูณห้า ไปจ้า big win เลยจ้า ไหนดูซิ big win ที่เท่าไหร่ ห้าร้อยเก้าสิบ อยากจะกรี๊ด <laughs> หนูจ๋า bet ที่ยี่สิบบาทนะท่านผู้ชม ดูดิ เข้า free spin รอบนี้ได้มาพันหนึ่งแล้วว่า เออ คุณรอดอ่ะ ฉันจะเป็นลม ฉันไม่เคยเล่นได้เยอะขนาดนี้ <laughs> ไปจ้า จะได้เงินไปซื้อบอร์ดแล้วจ้า อ่ะ มาสุดท้ายละ free spin สรุป total win ครั้งที่สองของหนูจ๋านะคะ ได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทเออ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 ปิดคลิปเลยดีไหม <laughs> ไป ไปกันต่อ ลองไปกันต่อ เนี่ยเนี่ย total win ของหนูจ๋านะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท อ่ะ คือ คือลืม ลืม ลืมเปิดเต็มจอไง เออ ไป ไปกันต่อ มา scatter จะมาอีกไหม อุ้ย นี่ฉันจะได้ ฉันได้กำไรมาแล้วนะ พันห้านะ ไป จะไปยังจะไปต่ออีกนะ อุ้ย scatter มา scatter มาอีกแล้ว มาไหม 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 ไม่มา ไป ไปต่อค่ะ มา เรายังอยู่กันที่ bet ยี่สิบบาทนะคะ อินเทอร์เน็ตค้างหรืออะไร ทำไมหน้าจอดับ <laughs> โอเคค่ะ ไป ไปกันต่อ มา นี่ scatter มาแล้ว มา มาไหม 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 ไม่มา ไปค่ะ นี่ เราจะมาวัดใจกันดูนะคะว่ามันจะไปได้ถึงเท่าไหร่ นี่ มา เรามาลองเพิ่ม bet กันดู ไปเลยค่ะ สี่สิบบาท แม่หนูจ๋า แหมพอได้แล้วแบบโลภนะคะ โลภอ่ะ มาดูกัน อุ้ยโลด <laughs> เปลี่ยน bet ปุ๊บเข้าทันทีเลยค่ะ scatter ก็มา คือ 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 คือมันเลิศมากอ่ะ เออ อ่ะ ไป ไปกันต่อ แต่ค่อยๆ bet ไปนะ ถ้าลงไปที่สองพันแล้วคือจะพอนะ เออ นี่คือ bet สูงมากเลยนะ ตั้งแต่เล่นมานี่คือแบบไม่เคย bet สูงขนาดนี้เลย เออ ไป วิก็แตกดีอยู่ กดกันไปรัวๆเลยจ้า มา นินจามาแล้ว คูณสามมา ไปจ้า ร้อยแปดสิบอุ้ย มา กดกันแบบรัวๆไปเลยจ้ะ หนูจ๋าหัวร้อนนะคะ อุ้ย มา มา เฮ้ย scatter มาแล้วค่ะ เจ้านินจา <laughs> free spin หนูจ๋าครั้งที่สามนะคะ นี่อ่ะ ได้เจ้านินจามาสาม ได้เจ้านินจามาสาม scatter ไป ดูสิ จริงๆอยากได้ซามูไรแดงด้วยนะ ซามูไรแดงคือดี มา ไป มา เฮ้ยโลดอ่ะเฮ้ย อ่ะ ครั้งที่ห้า free spin ครั้งที่ห้า นี่มี scatter ที่ซามูไรเข้ามาเพิ่มแล้วนะคะ เราได้ scatter เพิ่มไม่เฮียเนี่ย มาผสมกันซามูไรกับนินจา ดูสิ เราจะไปกันที่เท่าไหร่ ปืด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 มาเลยมาเลยมา เฮ้ยมาสามนะอะสามแถวเลยอะดูดิ คูณสามอะหือเก้าร้อยยี่สิบ big win จะเป็นลม ไปดูสิ จะแบบ big win เท่าไหร่อ่ะ mega win แล้วอ่ะ คือเมื่อกี้คือมันเข้ามาเก้าร้อยยี่สิบนะ แล้วก็คูณสามเข้าไปอ่ะ เออ ดูดิโอ้กรีดได้ไหมอ่ะท่านผู้ชม สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ยัง free spin อยู่นะ เออ คือแตกดีมากดูดิ มาแบบเต็มหน้าเลยอ่ะ เออ ฉันได้ค่าบอร์ดแล้ว <laughs> ได้บอร์ดใหม่แล้ว ได้ไปซื้อบอร์ดใหม่แล้ว พอ free spin รอบนี้หมดจบปิดคลิป <laughs> ไม่ไปต่อแล้ว นี่นี่คือได้กำไรมาแบบห้าพันแล้วอะเออ มา ยังเหลืออยู่อีกสองครั้ง ไป ดูซิไปสุดกันที่เท่าไหร่ หุยโลดอ่ะ free spin ได้มาสี่พันแล้ว เออซามูไรแดงมา ได้ไหมลาสิลาสุดท้ายมา จุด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 โอ้ยไม่ได้อะไรเลยฮัลโหล total win หนูจ๋าครั้งนี้นะคะได้มา สี่พันห้าร้อยยี่สิบสอง บาท เย้ ตบมือค่ะ เก่งมาก เนี่ย หนูจ๋าได้กำไรมา หกพัน เนี่ย ได้กำไรมา ห้าพันเจ็ดร้อย กว่าบาท อืม ห้าพันเจ็ดร้อย นะ เนี่ย คือเป็ดอยู่ที่ สี่สิบ บาทอะ ถ้าเราจะไปกันต่อก็ลองดูว่า เออ แบบมันจะได้ไหมนะ เดี๋ยวลองดูอีกสักนิดนึงเอาเศษเศษปัดเศษเนาะ เผื่อได้ นี่อ่ะ ยังได้อยู่ เจ็ดพัน แล้ว เจ็ดพัน แล้วกี้ <laughs> ไม่เพราะถ้าว่าแบบมันลงมาแค่นี้พอแล้วนะ หนูจ๋าจะปิดคลิปแล้ว ไม่ ไม่พอแค่นี้ เพราะว่าเราได้กำไรมาเยอะแล้วนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับเกม อ่ะ scatter มาไหมไหนดูซิเผื่อเข้า อ่ะ มา มาดูกัน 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 โอเค ไม่เข้านะคะ นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้าเราไปต่อ เรากดต่อ เราก็มีสิทธิ์ที่จะเสีย แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ไปต่อ เราก็จะหยุดพอแค่นี้นะคะ สำหรับวันนี้หนูจ๋าได้กำไรมาแล้ว เพราะฉะนั้นคลิปนี้ scatter จะเข้าอีกรอบไหม ไม่เข้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ปิดคลิปแค่นี้ สวัสดีค่ะ